ป้าจ้าป้า ซื้อส้มตำครกหนึ่งค่ะ
จ้าจ้า ตำอะไรดีจ๊ะ
เอาตำปูปลาร้าจ้ะป้า
จ้ะ
อืมมีรถส้มตำขวางอยู่เลย ฮัลโหลคุณบูมใช่ไหมครับ อ่าผมหมอกนะครับที่จะมาตัดชุดวันนี้ครับ พอดี หน้าร้านมีรถเข็นส้มตำจอดขวางอยู่ครับผมเลยเข้าเข้ามาจอดหน้าร้านไม่ได้ เดี๋ยวผมรบกวนคุณบูมช่วยบอกให้เขาขยับออกหน่อยได้ไหมครับ ระหว่างนี้เดี๋ยวผมไปหาที่จอดที่อื่นดูก่อน เดี๋ยวถ้ามีเนี่ยผมก็จะจอดเลยแต่ถ้าไม่มีผมอาจจะวนรถกลับมาจอดหน้าร้านนะครับ ครับ โอเคครับขอบคุณมากครับ
ป้าคะ เขาจะมาจอดหรือเปล่าคะ
เอาเอางั้นเดี๋ยวป้าขยับรถให้เขาก่อนนะ อ้าว ไปซะแล้ว
สงสัยไปหาที่จอดที่อื่นแล้วค่ะป้า
อืมสงสัย
นี่ป้า ออกมาจากหน้าร้านเลยไป ใครใช้ให้ป้ามาขายตรงนี้เนี่ย มันบังหน้าร้านผมเห็นไหมเนี่ย
ป้าขอโทษจ้ะป้าไม่ได้ตั้งใจ
ผมไม่สนอะ ป้าต้องย้ายออกไปเดี๋ยวนี้ออกไป
ก็ลูกค้าเรียกป้าน่ะป้าก็ต้องหยุดขายตรงนี้สิ
มันก็เรื่องของป้าป่ะอย่าให้ผมพูดเยอะได้ไหม สรุปป้าจะไปไม่ไปเนี่ย
นี่คุณ คุณพูดกับป้าเขาดีๆก็ได้นี่คะ
นี่เธอไม่เกี่ยวอย่ายุ่งได้ป่ะ
ไม่เป็นไรหรอกหนูไปไปหนูไปเถอะ
เท่าไหร่คะป้า
สี่สิบบาทจ้ะ
รีบไปเลยไป
งั้นเดี๋ยวป้าไปดูที่ขายก่อนนะแล้วเดี๋ยวป้ามาย้ายให้
ผมไม่สนป้าอย่าลีลานักได้ป่ะลีลาใช่ป่ะลีลาใช่ไหม อืมไม่ไปใช่ไหมไม่ไปใช่ไหมต้องโดนแบบนี้ไม่ไปนะใช่ไหม
เอ้ยอย่า
ไป เออ
อย่าทำป้า
ออกไป <laughs> สมหน้า
เฮ้ยคุณใจเย็นทำอะไรเนี่ย
เสือกอะไรเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณใจเย็นๆดิมีอะไรค่อยพูดค่อยจากัน
นี่แกเป็นใครเนี่ยยุ่งอะไรด้วยเนี่ย
ผมบอกไงเป็นลูกค้าคุณไง
อ๋อเออคุณหมอกเองเหรอครับ
ใช่ คุณจะใจเย็นได้ยัง แล้วนี่เกิดอะไรขึ้น
เออคือ
ผมแค่บอกคุณให้คุณมาบอกป้าให้เขาย้ายรถให้เฉยๆ ผมไม่ได้บอกให้คุณมาทำร้ายป้าเขานะ
ก็ป้าพูดไม่รู้เรื่องครับ
คุณก็เลยทำกับป้าเขาเงี้ยเหรอ
คือว่า
แล้วเมื่อกี้เนี่ย ถ้าผมไม่ใช่ลูกค้าคุณเนี่ย คุณคงต่อยผมไปแล้วใช่ไหม
ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับคุณหมอก
ผมไม่โอเคว่ะแบบเนี้ย งั้นเรื่องตัดสูตรเนี่ย ผมก็ขอยกเลิกไปด้วยเลย
เอาเฮ้ยคุณจะมายกเลิกได้ไงเนี่ย จะอะไรนักหนากับเรื่องแค่เนี้ย แม่คุณก็ไม่ใช่สักหน่อย
เขาไม่ใช่แม่ผมก็จริง แต่สิ่งที่คุณทำเนี่ย ผมรับไม่ได้ว่ะ อีกอย่างหนึ่ง ผมก็ไม่อยากจะสนับสนุนคนเห็นแก่ตัวแบบคุณด้วย
แต่แกต้องจ่ายค่าเสียเวลาให้ฉันมา
เฮ้ยอะไรอ่ะ สูตรผมก็ยังไม่ได้ตัด คุณเองก็ยังไม่ได้ทำอะไรให้ผมสักอย่างหนึ่ง แล้วผมไปทำให้คุณเสียเวลาตั้งแต่เมื่อไหร่
ก็เสียเวลานัดไง แทนที่คิวเนี่ย ผมจะเอาไปให้คนอื่นอ่ะ กลับต้องเอามาเสียเวลากับเรื่องปัญญาอ่อนพวกเนี้ย
คุณคะ ป้าไม่เป็นไร คุณไม่ต้องมาช่วยป้าก็ได้ป้าไม่อยากให้คุณเดือดร้อนเพราะป้า
ไม่เป็นไรครับป้า ผมเต็มใจช่วยครับ
ทุย ทำมาเป็นคนดี จริงๆแล้วอ่ะ แกไม่มีปัญญาจ่ายค่าชุดตัดสูทตั้งแต่แรกใช่ไหมเลยทำมาเป็นยกเลิกเนี่ย
นี่ถ้าผมไม่มีปัญญาเนี่ย ผมคงไม่มาติดต่อร้านคุณตั้งแต่แรกหรอก คุณเนี่ยอย่ามาปัญญาอ่อนให้มากนะ
แกดิปัญญาอ่อน กระแดะทำมาเป็นรับเรื่องแค่นี้ไม่ได้ ไม่ใช่เรื่องของแกนะซ้ำ มองข้ามไปก็จบ อีกอย่างนะ อีป้าเนี่ย มาจอดรถขวางหน้าร้านฉันเนี่ย ให้ฉันอยู่เฉยๆได้ไง บ้าหรือเปล่า
ผมก็ไม่ได้บอกให้คุณอยู่เฉยๆนี่ ผมแค่บอกให้คุณมาคุยกับป้าเขาดีๆ เหมือนกับที่คนดีๆเขาทำกันน่ะ
เฮ้ยนี่แกไงเนี่ยพูดภาพอะไรเยอะแยะ สรุปจะจ่ายค่าเสียหายไหมเนี่ยฮะ
เฮ้ยอยู่นะ
เฮ้ยเฮ้ย
ทำอะไรอ่ะบูม แกทำอะไรคุณหมอกอ่ะ
เอาพี่บีจะไปปกป้องมันทำไมเนี่ย ไอ้นี่มันกระจอก ไม่มีปัญญาจ่ายค่าเช่าชุดร้านเราหรอก
มีปัญญาจ่ายบ้านแกสิ แกรู้ไหมว่าเมื่ออาทิตย์ก่อนเนี่ยแฟนคุณหมอกอ่ะเขามาตัดชุดเจ้าสาวร้านเราราคาเป็นหมื่นเลยนะ โดยที่คุณหมอกไม่ได้มาแล้ววันเนี้ยที่เขามาเขานัดที่จะตัดชุดเจ้าบ่าวแกทำบ้าอะไรของแกวะเนี่ย
คนนี้เหรอครับ
ก็เออสิวะ กี่ครั้งแล้ววะบูมที่แกทำงานสอบเผ่าขนาดเนี้ย ฉันส่งรายละเอียดให้แกในไลน์เนี่ยทำไมแกไม่รู้จักอ่านให้ดีๆวะ
คุณหมอครับ ผมขอโทษนะครับ
แล้วนี่ มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นครับหมอก
ก็ลูกน้องคุณนะครับ เอาเส้นมะละกอมาสาดใส่ป้าเขา ผมมาเห็นพอดีก็เข้ามาห้ามไว้ แล้วเขาก็มาเปลี่ยนมาหาเรื่องผมแทนเนี่ย
แล้วเรื่องป้าแขเนี่ย แกใจเลยนักหนาวะ ป้าเขาเป็นคนแถวนี้แกก็ปล่อยให้ป้าเขาขายไปสิแล้วแกมาทำร้ายป้าอย่างเงี้ยแกทำได้ยังไงวะ
นี่พี่บีจะปล่อยให้ป้าแกมาขายบังหน้าร้านเราแบบนี้เหรอ เหม็นปลาร้าจะตายอยู่แล้วเนี่ย ลูกค้าหนีหมดพอดี
แล้วการที่แกมาแหกปากอย่างเงี้ย มันไม่ทำให้ลูกค้าฉันน่ะหนีมากกว่าเขาเหรอ
โอ้ย
พอพอพอ ฉันฉันรับกับเรื่องนี้ไม่ได้ว่ะ แกคงทำงานที่นี่ต่อไปไม่ได้แล้วว่ะ
พี่บีครับ หมายความว่ายังไงครับ
ก็หมายความว่า ฉันไล่แกออก
พี่บี ไม่ได้นะครับพี่ แล้วผมจะเอาเงินที่ไหน ผ่อนบ้านผ่อนรถแล้วครับ พี่บี
แล้วที่แกทำฉันเสียลูกค้าเนี่ยใครจะรับผิดชอบ ไปซะ ก่อนที่ฉันจะเรียกค่าเสียหายกับแก ไปสิ
บี ครับ
คือผมต้องขอโทษคุณหมอกด้วยนะครับ กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด ยังไงผมจะขอชดเชยเป็นการ ลดค่าตัดชุดให้ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยดีไหมครับนะครับคุณหมอก
ก็ได้ครับ ผมเห็นแก่คุณบีนะครับผมถึงยอม
ขอบคุณครับคุณหมอก ส่วนป้าแข ผมต้องขอโทษกับลูกน้องของผมด้วยนะครับ ยังไงผมจะชดใช้ค่าเสียหายให้นะครับ
ขอบใจจ้าป้าเองก็ต้องขอโทษที่มาขายของบังหน้าร้านคุณ เอาไว้ให้ป้าหาที่ขายได้ใหม่ ป้าก็จะย้ายไปนะ
ได้ครับป้า เดี๋ยวเชิญคุณหมอกด้านในเลยนะครับ
ครับ อ๋อป้าครับ งั้นผมสั่งส้มตำป้าสิบถุงนะครับเอาเป็นอะไรก็ได้ค้าๆกันแต่ผมเน้นเป็นปลาร้าหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมออกมาเอานะครับ
จ้า
รองเท้าหายไปไหนเนี่ย แม่ มันกินไม่ได้ เฮ้ยนี่มันรองเท้าฉันนี่นี่แม่ทำบ้าอะไรเนี่ยนี่มันรองเท้าที่แฟนหนูซื้อให้ตอนมันครบรอบนะแม่โอ้ยเยินหมดแล้วเนี่ย แม่รู้ไหมว่าหนูห่วงรองเท้าคู่นี้มากแค่ไหนอะ
แม่ขอโทษ แม่ไม่รู้ว่ามันเป็นรองเท้า
ไม่รู้ก็บ้าแล้วเห็นกันอยู่ว่ามันเป็นรองเท้าเนี่ยนี่แม่สมองกลับหรือไงฉันละเบื่อแม่จริงๆเบื่อเบื่อเบื่อ โทรหาพี่ๆสักหน่อยดีกว่า
อะไรของแกยายลูกปัด โทรมาอะไรตอนนี้ คนยิ่งยุ่งๆงานอยู่
นั่นสิ แกมีอะไรเนี่ย ฉันกำลังป้อนข้าวลูกอยู่เนี่ย โอ๊ย
พี่สองคนรีบกลับมาบ้านแม่ได้ไหมตอนนี้เลย
อะไรอีก แม่เป็นอะไรอีก ฉันไม่ได้ลางานได้บ่อยๆหรอกนะ
ใช่ ฉันก็ยุ่งกับการเลี้ยงลูกเนี่ย อะไรของแกเนี่ย
แม่ตายแล้ว
ฮะ
ฮะ
แกว่าอะไรนะ
หนูบอกว่าแม่ตายแล้วไงพี่ พี่รีบมานะแค่นี้แหละ <sighs> ขอโทษนะพี่ต้องโกหกอ่ะ
แม่
แม่ แม่ ยายลูกปัดศพแม่อยู่ไหน
ใจเย็นก่อนสิ
จะให้เย็นได้ไงฮะแม่ตายทั้งคนนะ
โอ้
แม่
แอนดุ๊กมาถึงกันแล้วเหรอจ๊ะ ลูกปัดบอกว่าลูกสองคนจะมาเยี่ยมแม่ แม่ก็เลยทำนมเย็นที่ลูกชอบมาให้น่ะ
นี่ ยายลูกปัด แกหลอกฉันสองคนเหรอ
นี่แกรู้ไหม ฉันอุตส่าห์รีบลางาน มาเนี่ย ยายน้องบ้าเอ้ย
ถ้าฉันไม่ทำแบบนี้ พี่สองคนจะยอมทิ้งลูกทิ้งผัว ทิ้งงานกลับมาหาแม่เหรอ
ลูกปัด นี่ลูกโทรไปกวนพี่เขาสองคนเหรอ
ใช่ค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดแม่ไม่สติเลอะเลือนเอารองเท้าหนูไปกินแล้วก็ หนูคงไม่ต้องทำแบบนี้หรอก
ฮะ
ฮะ
กินรองเท้า
กินรองเท้า
ใช่ ก็แม่เอารองเท้าที่แฟนฉันซื้อให้ตอนวันครบรอบอะไปจิ้มน้ำพริกกิน ฉันว่านะพี่สองคนอะรีบย้ายกลับมาที่นี่เถอะ ฉันไม่ไหวกับแม่แล้วนะ
นี่ แกจะบ้าหรือเปล่า ฮะ ฉันเนี่ยมีลูกมีผัวต้องดูแล แต่แกสองคนเนี่ยไม่มีครอบครัวก็ดูแลแม่ไปสิ
โอ้ไม่ไหวหรอก งานฉันยุ่งจะตาย ขนาดดูแลตัวเอง ฉันยังไม่มีเวลาเลย แกนั่นแหละยายลูกปัด อยู่บ้านไม่ทำงาน ดูแลแม่ได้ดีที่สุดละ
เฮ้อไม่มีทางอะฉันตัดสินใจแล้วว่าฉันจะย้ายไปอยู่กับแฟนที่หอ ฉันอยู่กับแม่ไม่ไหวแล้ว ฉันจะบ้าแทนแม่แล้วเนี่ย
ถ้าแกจะออกไปอยู่หอกับแฟนน่ะ ฉันกับพี่แอนน่ะ จะไม่ส่งเสียแกเรียนเลยสักบาทเดียว
คิดว่าฉันจะง้อเหรอ ฉันก็ให้แฟนฉันเลี้ยงสิ
ยายลูกปัด
นี่ เลิกทะเลาะกันได้แล้ว
หรือพี่จะมาดูแลแม่เองล่ะ พี่เลี้ยงลูกได้ แม่คนเดียวพี่ก็ต้องเลี้ยงได้
เดี๋ยวนะ เรื่องอะไรแกสองคนมาโยนภาระให้ฉันคนเดียวล่ะ ฮะ
ก็พี่เป็นลูกคนโตไง
พอพอพอกันได้แล้วลูก ถ้าแม่เป็นภาระนัก งั้นแม่ไปอยู่ที่อื่นก็ได้
แม่ แม่จะไปอยู่ที่ไหน แม่มีญาติที่อื่นเหรอ
หรือจะเอาแม่ไปไว้ที่บ้านพักคนชราดีล่ะ ที่นั่นน่ะมีคนดูแลแม่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะ
แกจะบ้าเหรอดุ๊ก
ฉันเห็นด้วยกับพี่ดุ๊กนะ เพราะว่าถ้าแม่ไปอยู่ที่นั่นน่ะ เราสามคนก็ไม่ต้องเถียงกัน พี่แอนจะได้มีเวลาเลี้ยงลูก พี่ดุ๊กจะได้มีเวลาทำงาน ส่วนฉันจะได้มีเวลาเรียนแล้วก็อยู่กับแฟน ดีจะตาย
เออ เอาตามที่แกสองคนพูดก็ได้
โหนมเย็น แม่จำได้ด้วยว่าเราชอบกินนมเย็น นี่แม่ยังเก็บของไม่เสร็จอีกเหรอนี่
มาแล้วจ้า
แม่ เก็บของเรียบร้อยแล้วใช่ไหม งั้นเราไปกันเถอะ
ไปตอนนี้เลยเหรอ
รีบไปตอนนี้เลยพวกฉันรีบพี่แอนก็ต้องกลับไปเลี้ยงลูกฉันก็ต้องรีบกลับไปทำงานให้ทัน ป้าป้าป้า แม่ ไว้พวกเราสามคนจะมาเยี่ยมบ่อยๆนะ
บ๊ายบายนะแม่ แต่แม่ไม่ต้องกังวลนะ ที่เนี่ยมีคนดูแลแม่ตลอดเวลา
คุณผู้ช่วยครับ ฝากพาคุณป้าเข้าไปรอด้านในนะครับ นี่ พวกคุณสามคน เป็นลูกของคุณป้าทั้งหมดเลยนะครับ
ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ครับ
จะเป็นอะไรไหมครับ ถ้าผมจะขอคุยกับพวกคุณสักครู่หนึ่ง
ได้นะครับแต่พวกเรามีเวลาไม่มากนะครับผมต้องรีบกลับไปทำงานต่อนะครับ
ไม่นานหรอกครับ เชิญครับ พอดีผมอยากรู้ข้อมูลของคุณป้าท่านนะครับ ว่า ท่านชอบอะไรบ้างหรือว่าไม่ชอบอะไร ท่านกินอะไรได้บ้าง แพ้อะไรบ้าง ทางเราจะระมัดระวังในการดูแลคุณป้าท่านนะครับ
เออช่วงนี้คุณแม่ความจำไม่ค่อยจะดีอะค่ะ สติเลอะเลือน
ฉันก็ไม่ค่อยแน่ใจอะค่ะว่าแกชอบกินอะไรไม่ชอบกินอะไรเพราะว่าแกไม่ค่อยบอก
ไม่เคยบอก หรือพวกคุณไม่สังเกตกันแน่ครับ
หมายความว่าไงครับ
นั่นแม่พวกคุณนะครับ ถ้าพวกคุณใส่ใจเรื่องพื้นฐานแค่นี้ พวกคุณไม่รู้บ้างนะครับ
โถคุณพวกเราอ่ะก็มีหลายเรื่องให้ต้องทำในชีวิตนะคะ จะมัวมานั่งจำอยู่ไม่ได้หรอกค่ะ
งั้นผมขอถามพวกคุณข้อหนึ่ง พวกท่านรู้หรือเปล่าครับ ว่าคุณชอบอะไรหรือไม่ชอบอะไร
ทำไมท่านจะจำไม่ได้ล่ะคะก็ท่านเลี้ยงพวกเรามาท่านก็ต้องรู้สิว่าพวกเราชอบอะไร
แล้วทำไมลูกอย่างพวกคุณเนี่ย เรื่องเล็กๆน้อยๆถึงไม่รู้ล่ะครับ คุณรู้ไหมครับว่าทำไมผมถึงมาทำงานที่นี่
ทำไมเหรอคะ
เพราะว่าผม เคยเป็นคนที่เอาคุณแม่มาฝากไว้ที่นี่ไงครับ แล้วผมตั้งใจไว้ว่า ถ้าผมตั้งหลักได้ผมจะมารับคุณแม่ไปดูแลด้วยตัวผมเอง
ผมก็คิดแบบนั้นแหละครับแต่ตอนนี้งานผมยุ่งมากจริงๆ ผมขอโฟกัสกับงานก่อนครับ
ครับ ผมก็คิดแบบนั้นแหละครับแต่จนลืมไปว่า ท่านแก่ลงทุกวันแล้วก็อายุสั้นลงเรื่อยๆ
แล้วคุณได้กลับมารับท่านอย่างที่ตั้งใจไว้หรือเปล่าคะ
ผมกลับมาไม่ทันครับ มันสายเกินไป ท่านมาเสียไปเสียก่อน แล้วที่แย่ไปกว่านั้น คือผมไม่มีโอกาสได้คุยกับท่าน ได้สั่งเสียท่านเป็นคำสุดท้าย ผมตั้งคำถามกับตัวเอง ว่าทำไมผมถึงทุ่มเทกับงานได้ มีเวลาให้ตัวเองได้มีเวลาให้คนรักได้ แต่กับแม่ผมคนเดียว ทำไมผมถึงไม่มีเวลาให้ท่าน
จริงด้วยค่ะ แม่คนเดียวแต่ว่าเลี้ยงพวกเราสามคนได้ แต่พวกเราสามคนเนี่ยกลับ เกี่ยงกันไม่มีใครดูแลท่านเลยอะ แถมเรายัง เอาท่านมาให้คนอื่นเลี้ยงอีกอะค่ะ
คุณคะ พวกเราสามคนเปลี่ยนใจแล้วค่ะ
ใช่ครับ
ครับ
แม่
ลูกแม่
แม่ แม่หนูขอโทษนะ หนูไม่น่าทำกับแม่แบบนี้เลยอะแม่ แม่ไม่ต้องอยู่ที่นี่แล้วนะแม่นะ
กลับบ้านเรากันนะครับแม่ ผมจะกลับมาดูแลแม่เอง
แม่ หนูขอโทษนะที่ห่วงแต่รองเท้าอ่ะแทนที่จะห่วงความรู้สึกของแม่ หนูจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว และหนูก็จะไม่ไปอยู่กับแฟนแล้ว หนูจะอยู่กับแม่นี่แหละ หนูรักแม่นะ
แม่รักลูก แม่รักลูกทั้งสามคนมากมากนะ
พวกเราก็รักแม่นะคะ
พวกเราก็รักแม่ครับ